เอาละครับเดี๋ยวเรามาสอนโยก ID กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวอร์ชั่นที่มีแอป WEMIX Play แล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับรวมถึงพูดข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อควรระวังในการโยก ID อีกครั้งด้วยนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยแล้วก็เผื่อเก็บตกแล้วเผื่อมีข้อไหนที่ ไม่ทราบนะครับโอเคนะครับก่อนที่ไปรับชมรายละเอียดแล้วก็วิธีการโยก ID นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจใน live stream ได้นะครับผมโอเคไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG ครับแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการโดด ID หรือว่าโยก ID นั่นเองเนาะก็จริงๆแล้ววิธีนี้เป็นการเอาตัวละครของเราเนี่ยนะครับส่งไปที่ ID ใหม่นะครับเพื่อที่ หลายๆอย่างเลย งั้น เพื่อที่หนึ่งแล้วนะครับกิจกรรมพวกนี้นะครับที่เราทำไปแล้วนะครับมันจะกลับมาสามารถทำได้ใหม่อีกเนาะเนี่ยพวกนี้ที่เขียนว่าต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับพวกนี้สมมติว่าผมทำอะไรพวกนี้ไปแล้วเนาะกิจกรรมเสร็จแล้วนะผมโยก ID แล้วก็ส่งตัวละครไปนะครับมันสามารถทำได้ใหม่อีกนะครับที่เขียนว่าเซิร์ฟเวอร์นะแต่ว่าถ้าเป็นกิจกรรมที่เขียนว่าตัวละครนะครับพวกนี้จะไม่รีนะเพราะมันล็อกตัวละครเนาะนะครับแต่ว่ามันไม่เชิงว่ารีนะครับมันคือว่าเราโยกตัวละครไป ID ใหม่ที่ยังไม่เคยทำกิจกรรมเพราะว่ากิจกรรมพวกนี้มันจะล็อกตาม ID เนาะนะครับซึ่งตัวละครทั้งหมดต่อ ID เนี่ยมันจะได้4ตัวใช่ไหม4ตัวเนี้ยกิจกรรมจะเป็นอันเดียวกันเลยนะครับผมก็เราไปโยกตัวละครไป ID ที่ยังไม่เคยทำนะครับประมาณนั้นเนาะ2นะครับ ร้านของที่แลกในร้านค้านะครับพวกนี้ NPC เนี่ย โอเคอันนี้ไม่ได้นะครับนะครับที่ถ้ามันเขียนว่าต่อตัวละครพวกนี้แลกไม่ได้นะครับไม่รีนะไม่รีนะครับเวลาไป ID ใหม่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกที่ เขียนต่อเซิร์ฟเวอร์รายสัปดาห์นะครับในอย่างเช่นร้านค้าสมรภูมิเนี่ยนะครับหรือร้านค้าสนับสนุนเนี่ยนะครับร้านค้าสมรภูมิก็จะมีแลกตาใหญ่นะครับต้นน้ำม่วง แล้วก็อะไรอีกนะ อะไรอีกอันนะ artifact นะครับพวกนี้มันจะรีนะครับมันจะสามารถแลกใหม่ได้นะครับก็ยังจะพูดว่ามันจะรีนะครับอย่างเช่นน้ำตาเยือกแข็งเนี่ยนะครับเขียนว่าต่อเซิร์ฟเวอร์รายสัปดาห์อันนี้สามารถแลกได้อีกซึ่งอันเนี้ยผมความจริงผมแลกไปแล้วนะครับแล้วแต่เนี้ยโยก ID ไปเพิ่งโยก ID มานะครับ ความจริงคลิปนี้เราก็จะแนะนำโยก ID เนี่ยแต่พอดีว่าอัดกะวิธีการโยก ID ไปก่อนเพื่อเช็คอีกทีหนึ่งไอ้ตรงต้นน้ำม่วงของหอคอยว่ามันได้ไหมปรากฏว่าไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็เนี่ยนะครับร้านค้าสมอเนี่ยพวกนี้ที่เขียนต่อเซิร์ฟเวอร์ต่อสัปดาห์เนี่ยพวกนี้แลกใหม่ได้หมดเลยนะครับก็เราโยก ID ได้ทุก5วันนะครับทุก5วันนะครับมันจะมี cooldown อยู่เนี่ยอย่างผมเพิ่งโยกมาใช่ไหมมันจะมี cooldown ตรงนี้นะเนี่ย5วันนะฮะเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ย5วันนะครับเพิ่งโยกไปนะพวกนี้ สามารถมาแลกใน ID ใหม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ 2ไอ้3และ3นะครับก็พวกการแลกของกิจกรรมนะครับต่างๆนะฮะที่มีนะครับอย่างเช่น ในที่เป็นร้านค้า NPC ที่มีตามเมืองที่เคยมีพวกแลกค็อกเทลพวกนี้ถ้าเขียนว่าต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับรายสัปดาห์รายเดือนอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับแล้วก็ในหมวดของการสร้างนะครับพวกนี้ อย่างเช่นอันเนี้ยผมแลกไปแล้ววันเนี้ยนะครับ เนี่ยผมก็สามารถแลกได้อีกนะครับก่อนหน้านี้ก็มีพวกแลกที่มันเป็นใบข้ามขั้นอะไรพวกนี้ก็แลกได้ใหม่อีกนะครับประมาณนั้นเลยเนาะสำหรับการแลกของกิจกรรมนะฮะแล้วก็4นะครับเรื่องของแพ็คเด้งนะครับประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของแพ็คเด้งนะครับตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ยมันจะมีพวกแพ็คเด้งที่เป็นระยะเวลาเนี่ยเด้งขึ้นมาเนาะถ้าเราเอาตัวละครไป ID ใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับหรือว่าตัวเนี้ยยังไม่เคยไปเลยนะครับแพ็คนะครับตั้งแต่ต้นเกมมาเนี่ยมันจะเด้งใหม่หมดเลยเนาะนะครับไม่ว่าจะแพ็คเปลี่ยนอาชีพคลาส2คลาส3มันจะเด้งมานะครับ แล้วก็ อันที่5นะครับเรื่องของ shop นะครับทั้งในเกมทั้ง หน้าเว็บนะครับก็ ถ้าในเกมเนี่ยที่เขียนว่าต่อตัวละครเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเขียนว่าต่อเดือน อย่างเช่น บางอันก็ได้บางอันก็ไม่ได้นะ ถ้าเขียนต่อตัวละครอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าเขียนถ้าต่อรายสัปดาห์เหมือนจะได้นะครับ แล้วก็พวกหน้าเว็บที่เป็นต่อเดือนต่อสัปดาห์เนี่ยอันนี้ได้หมดเลยนะครับที่ซื้อได้เดือนหนึ่ง2ครั้งเดือนหนึ่ง4ครั้งเนี่ยพวกนี้รีนะครับสามารถแลกใหม่ได้เนาะเวลาตัวละครไปอยู่ใน ID ใหม่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ shop นะ shop อันนี้ก็รี ใช่โอเคนะครับแล้วก็ประมาณนี้ข้อดีนะครับต่อมาข้อเสียนะครับเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของ buff guild นะครับก็ buff guild เนี่ยมันจะมี buff พวก status อะไรพวกนี้เนาะซึ่งจะได้เยอะได้น้อยนะครับขึ้นอยู่กับระดับนะครับว่าการช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ยตรงนี้เลยคะแนนตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเราโยก ID หรือว่าเราโดด ID เนี่ยตัวละครของเราเนี่ยนะครับจะออกจากกิลด์แล้ว จะออกจากกิลด์เนาะพอเข้าเกมมาจะไม่มีกิลด์เราต้องมาขอเข้ากิลด์ใหม่ซึ่งเวลาเข้ากิลด์ใหม่ปุ๊บนะฮะระดับตรงนี้มันจะรีเหลือเป็น1นะครับทันทีเลยเนาะก็ buff แต้ม status นะครับพวกเนี่ย พวก stat เนี่ยพวกนี้จะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับก็เอาหลักๆก็ damage พื้นฐานเนี่ยนะครับอย่างกิลด์ผมเนี่ย หายไป20แต้มเลยเนาะแต่ว่าก็ลองคำนวณดูนะครับว่าคุ้มค่าต่อการโยก ID ไหมนะครับประมาณนี้แล้วก็มีพวกค่าแม่นค่าอะไรอีกนะครับ แล้วก็2นะครับเรื่องของบัตรอีกานะครับพวกนี้ เนี่ยพวกนี้นะครับถ้าใครเติมบัตรอีกาไปแล้วนะครับใน ID นั้นนะครับเวลาโดด ID หรือโดดตัวละครไป ID ใหม่เนี่ยบัตรอีกานี้ไม่ตามไปด้วยนะครับ นะครับพวก buff เนี่ยพวก เนี่ยพวก stat พวกนี้ไม่ตามไปด้วยนะครับรวมถึงของรางวัลที่แจกรายวันนะครับแต่ เกมก็ให้มาอยู่ในเรื่องของของรายวันที่ได้ทุกวันเนี่ยพวกกล่องพวกนี้ เนี่ยนะครับมันจะเข้ามาแจกในจดหมายนะครับก็สามารถเอาตัวละครกลับมานะครับแล้วก็รับของในจดหมายได้นะครับซึ่ง นะฮะของในจดหมายเนี่ยมันจะมีระยะเวลา30วันนะฮะก็คำนวณดีๆนะครับเพื่อกลับมารับตัวของที่มันแจกรายวันได้นะครับต่อมานะครับเรื่องของ ไม่ควรโยกนะครับไม่ควรโยกในวันที่มี World Dungeon เนาะอย่างวันเนี้ยที่ผมโยกไปนะครับนะฮะพรุ่งนี้นะครับมี World Dungeon นะครับก็ ถ้าจะโยกก็ต้องโยกก่อน1วันเนาะหรือว่าก่อน5ทุ่มนะครับก่อน5ทุ่มที่จะมี World Dungeon พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามัน World Dungeon มันใช้อันดับในการเข้าร่วมนะครับซึ่งอันดับเนี่ยมันจะวัดตอน5ทุ่มเนาะเพราะนั้นโยก ID ก่อน5ทุ่มนะครับอ่ะแล้วก็ข้อ4นะครับความจริงนี้เป็นข้อเสียแล้วข้อควรระวังเนาะข้อ4เนี่ยห้ามนะครับห้ามจ้าง quest นะครับวันไหนที่เราจะโยก ID นะครับห้ามจ้าง quest เด็ดขาดเนาะเพราะมันจะเป็น bug นะครับเนี่ยพวก quest รายวันต่างๆเนี่ยที่มันสามารถจ้างได้ห้ามจ้างนะครับถึงแม้ว่าจ้างไปแล้วแล้วเขาทำเสร็จแล้วส่งของรางวัลมาให้นะครับก็ยังติด bug ว่าเรายังจ้างอยู่นะไม่สามารถโยก ID ได้โยกได้ทีนึงก็คือหลังตี 3เลยนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็เท่าไหร่แล้ว5ข้อ5นะครับเพชรนะครับเนี่ยที่มีในตัวเนี่ยตรงเนี้ยนะครับไม่ตามไปด้วยเนาะสมมุติว่าผมโยก ID ตัวเนี้ย ไปอีก ID หนึ่งนะครับเพชรเนี่ยมันจะเสีย800ใช่ไหมนอกเหนือจาก800มันจะค้างอยู่ที่ ID เดิมเนาะก็เราจะได้คืนก็ต่อเมื่อเราเอาตัวละครนั้นกลับมาที่ ID เดิมนะครับมันถึงจะได้เพชรคืนนะโอเคนะครับแล้วก็ข้อที่6นะครับโควต้าในการกู้คืนนะครับอุปกรณ์นะครับก็ตอนนี้มันเริ่มมีใบกู้คืนอุปกรณ์ไปแล้วอย่างล่าสุดก็เป็นใบตีบวก artifact กู้คืน artifact เนาะที่เคยตีแตกไปนะครับอันนี้ นะครับโควต้าในการตีล้มเหลวที่ผ่านมานะครับมันจะหายไปเลยนะครับ มันจะไม่มี การเก็บข้อมูลไว้ว่าเราเคยตีบวก artifact อันไหนแตกไปนะครับถ้ามันมีกิจกรรมมันเราก็จะไม่ได้นะครับเพราะนั้นถ้าใครจะโยกนะครับก็คำนวณดีๆนะครับเป็นผมผมจะเก็บไว้ตีบวก artifact ในช่วงที่กิจกรรมใกล้มาเก็บ artifact ไว้ก่อนเนาะแล้วพอกิจกรรมมาเราก็ตีบวกนะครับแล้วก็รับกู้คืนไปนะครับแล้วค่อยโยกนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับโควต้าในการผสมล้มเหลวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธสัตว์ขี่รวมถึงธาตุด้วยนะครับอันนี้นะครับที่มันมีผสมทองผสมแดงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้โควต้าในการผสมล้มเหลวยังอยู่นะแต่ว่ามันค้างติด ID นะครับก็ถ้าจะกลับมาผสมก็กลับมาผสมใน ID ที่เคยผสมไปนะครับอันนี้ติด ID เนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับข้อดีแล้วก็ข้อเสียแล้วก็ข้อควรระวังนะครับในการโยก ID นะครับเดี๋ยวเราไปดูการโยก ID กันเลยนะครับซึ่งอัดแล้วนะครับไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มโยก ID กันหรือว่าโยกตัวละครไป ID ใหม่กันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมจะมี ID อยู่ประมาณ5 ID นะครับโยกให้วนครบรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าของที่เราแลกในพวกร้านค้า NPC เรา มันจะมีของครบรอบ1เดือนนะฮะก็คือต้องครบรอบ1เดือนก่อนถึงจะรีใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเคงั้นเดี๋ยวเราโยก ID กันเลยดีกว่านะครับไป NFT กล่องจดหมายนะครับ เคลียร์ให้เรียบร้อยก็เคลียร์ตามที่เขาเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างก็เคลียร์ให้หมด นะครับไปครับ กดมิ้นเลย กดผนึกนะครับ ตัวละครจะผนึกเป็น NFT นะฮะ เสีย 800 เนาะ แล้วก็กระเป๋าที่เรามีตัวละครตัวนี้อยู่นะครับ ยืนยันในการผนึกอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ โอเค เปิดเสียงแล้วนะ โอเค เดี๋ยวอัดคลิปลืมเปิดเสียง นะฮะ โยกโยก ก็ ไม่ว่าจะการผนึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งตัวละครไป ก็ต้องมีตัวเหรียญ WEMIX ติดกระเป๋าไว้นะครับ เป็นค่าธรรมเนียมในการดำเนินการ นะฮะ เรียบร้อย นะฮะ อันเนี้ย ID นี้มีตัวละคร4ตัว เรียบร้อยฮะ โอเคนะครับ ถ้าผนึกเรียบร้อยมันจะขึ้นตรงนี้ครับ ตรงหน้าดาวน์โหลดนี่อยู่ตรงนี้เลยนะแต่อย่าดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเราต้องออกไปที่หน้าเว็บwemix Pay นะครับ wemix Pay โอเค นะครับนี่เลยนะครับ ก็ล็อกอินนะครับ ก็ ก่อนจะล็อกอินอันนี้ได้ต้องมีแอปในมือถือก่อนนะครับ ตอนนี้ Android ก็ใช้ได้แต่ iOS ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้แล้วหรือยังนะครับ ก็ผูกล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอากระเป๋าที่มีตัวละครเมื่อกี้นะครับ มาผูกกับ แอปตัวนี้ซะ หรือบัญชีตัวนี้ซะนะครับในการทำเนาะ พอผูกปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยอย่างนี้คือกระเป๋าผมทั้งหมดที่บอกไปมี 5 ID นะครับเราก็ดูว่ากระเป๋าไหนที่มี ID อยู่นะครับ เราก็เข้าไปดู ปั๊บเรียบร้อย นะครับ กดมาแล้วที่กระเป๋านะครับ เมื่อกี้กดเลขบัญชีเลขกระเป๋าก่อนเนาะ แล้วก็มาเลือกกระเป๋านะครับ แล้วก็กดมาที่ NFT ตรงนี้นะ เราจะเจอตัวละครแล้ว แล้วก็กดเข้าไปครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาเลือกตรง transfer นะครับ NFT transfer ก็คือส่งตัวละคร NFT นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ เอาเลขกระเป๋าของกระเป๋าที่เราจะส่งตัวละครนี้ไปนะครับ โอเค ไปกดนะครับ ต้องมีค่าแก๊สด้วยนะ ก็คือเหรียญ WEMIX นะครับผม เช็คเลขกระเป๋าอะไรให้ดีนะฮะ เพราะถ้าส่งผิดตัวละครหายไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ต้องใช้เป็นแอป WEMIX Pay แล้วนะครับ จะไม่ได้ใช้ตัวแอปกระเป๋าที่เรามีก่อนหน้านี้แล้ว ต้องมาอีกแอปหนึ่งนะครับ แอปของเว็บตัวนี้นะครับ ก็เอากระเป๋าผูกแอปอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ กระเป๋าที่เราใช้เนี่ย นะครับ แล้วเราก็เอาแอปนั้น เลือกกระเป๋านั้นแล้วก็สแกนอีกทีหนึ่ง นะครับ ในมือถือก็ เลือกกระเป๋า ก่อนนะ เลือกกระเป๋าให้ตรงนะ แล้วก็ เอาแอปเนี้ยสแกนนะครับ QR code ปึ๊บ แบบนี้กล้องไม่ชัด โอเค เรียบร้อย มันก็จะแจ้งเตือน alert ในแอปนะครับ เรียบร้อยหรือยัง เช็คอีกทีหนึ่ง ส่งนะครับ เช็คกระเป๋าดีๆ นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ เดี๋ยว ผมขอเช็คกระเป๋าอีกทีดีกว่า เพื่อความมั่นใจ โอเค ถูกต้อง โอเค ปึ๊บ เอาใหม่ นะฮะ โอเค เช็คเลขกระเป๋าให้เรียบร้อย ไม่งั้นเดี๋ยวส่งผิด ตัวละครหายนะครับ เดี๋ยวไปอยู่กับคนอื่นเลย โอเค เรียบร้อย ส่งไปเรียบร้อยครับ ทีนี้ตัวละครจะไปอยู่กับอีกกระเป๋าหนึ่ง ครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับเราก็ ออกจากเกมครับ แล้วเราก็ล็อกอิน บัญชีใหม่ อีเมลใหม่นะครับ หรือว่าเป็นบัญชีที่เราผูกกระเป๋าของตัวละครของกระเป๋าที่เราส่งตัวละครไปแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเข้าอีเมลที่ผมส่งตัวละครไป นะฮะ ปั๊บ ส่วนใครที่ทำเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ เข้าสร้างบัญชีเนี่ยนะครับผูกบัญชีสร้างบัญชีไว้ แล้วก็เข้าเกมเลยนะครับ เข้าเกมปุ๊บ อันนี้คือบัญชีใหม่เลยไม่เคยผูกกระเป๋านะครับ แล้วก็เลือกไปเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้ สมมติว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเล่นเนี่ย หรือว่าที่ตัวละครอยู่เนี่ย มันเต็มสร้างตัวละครไม่ได้ ก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้ที่มีตัวละครอยู่นะครับ โอเค พอเข้าไปปุ๊บนะฮะ ถ้ายังไม่เคยผูกกระเป๋าเลยนะครับก็กดที่ดาวน์โหลด NFT นะตรงนี้เนาะมันจะไม่ขึ้นแบบนี้มันจะขึ้นให้ผูกกระเป๋าอีกทีก็เอากระเป๋าที่มีตัวละครเนี่ยผูกเข้าไปนะครับ แล้วพอผูกเสร็จปุ๊บนะฮะก็กดเลือกตัวละครที่เรามีนะครับผมนะครับถ้าเข้ามาในเซิร์ฟที่ไม่ใช่เซิร์ฟที่ตัวละครอยู่มันจะบอกว่าไม่ได้เนาะแล้วเราก็กดออกไปอีกทีหนึ่งล็อกอินใหม่แล้วก็ เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่มีตัวละครอยู่เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับส่วนนี้ผมมีบัญชีอยู่แล้วในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมจะเอาตัวละครลงนะครับเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยทีนี้นะครับมันจะ ให้ ใช้แอปกระเป๋าที่มีตัวละครอยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ผูกกับ ID นี้ด้วย นะครับ ปึ๊บ โอเค ถูกแล้ว เลือกแอปให้ดู นะครับเมื่อกี้สงสัยจะเลือกแอปผิด โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยเหมือนจะให้กดอีกทีหนึ่งเมื่อกี้เหมือนยืนยันกระเป๋าก่อน ทีนี้ยืนยันที่จะปลดผนึก นะครับตัวละคร เรียบร้อย เกิดข้อผิดพลาดในการให้บริการ อ้าวแล้วไง อ๋อกำลังผนึก โอ้ยมาเสียว <laughs> บางทีถ้า พี่ๆคนไหนไม่มีเหรียญ WEMIX อยู่ในกระเป๋าเนี่ยนะครับมันจะถูกยกเลิกนะครับเราต้องทำใหม่ซึ่งมันจะติดระยะเวลา cooldown ประมาณ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเลยเพราะนั้นเตรียมพวกเหรียญ WEMIX ไว้ในกระเป๋าด้วยนะครับเป็นค่าธรรมเนียมในการปลดผนึกอะไรพวกนี้นะครับผมทีนี้ผมได้ตัวละครกลับคืนมาแล้วใน ID ใหม่นะครับเราก็เข้าไปเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูพวกร้านค้ากันที่ผมเคยแลกสินค้าไปแล้วนะครับ เริ่มดูจากต้นน้ำม่วงก่อนเลย นะต้นน้ำม่วงไม่รีเพราะว่า ล็อกตัวละครเนาะล็อกตัวละครนะครับต่อไป นะครับ ร้านค้ากิวนะครับร้านค้ากิวมีอะไรต้องซื้อ อ๋อยังไม่มีกิว นะครับเดี๋ยวต้องบอกในดิสให้เอาเข้ากิวก่อน เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันอัดคลิปอยู่ไปดู ร้านค้าสมรภูมิแล้วกันนะครับ ร้านค้าสมรภูมิ ปึ๊บ สนับสนุนก่อนนะครับก่อนนี้ผมแลกน้ำตาเยือกแข็งไปหมดแล้วนะครับโอเคกลับมาแลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะฮะ ไปต่อ ร้านค้าสมรภูมิรีไหมโอเครีหมดของรายสัปดาห์รีนะครับของรายเดือนรีนะครับแล้วก็ตาใหญ่รีนะครับก็สามารถแลกได้เนี่ยพวกที่เป็นของรางวัลต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับต่อเซิร์ฟเวอร์รายสัปดาห์รายวันรายเดือนพวกนี้รีหมดเลยแต่ถ้าต่อตัวละครไม่รีนะครับโอเคนะครับยืนยันเรียบร้อยนะฮะ ความจริงก่อนนี้ทำคลิปไว้แล้วรอบหนึ่งแต่ว่าผมยังไม่ได้เช็คตัว ต้นน้ำม่วงนะครับว่าที่มันเขียนว่าต่อตัวละครมันรีไหมปรากฏว่าไม่รีเนาะเหมือนกับตัวอันนี้เลยนะครับกิจกรรมถ้าเขียนว่าตัวต่อตัวละครเนี่ยไม่รีนะครับโอเคประมาณนี้ครับที่นี้เราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เก็บแต้มทำอะไรแลกของอะไรได้ใหม่ได้หมดเนาะส่วนถ้าเป็น ID ใหม่เลยจริงๆนะครับมันจะมีพวกแพ็คเด้งนะครับที่มันเด้งตั้งแต่ต้นเกมมานะครับผมก็จัดกันได้นะครับประมาณนี้นะครับวิธีการโยก ID ก็เรียบร้อยแล้วเราก็กดเข้าคิวอะไรเรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ครับเรื่องของการโยก ID นะครับไป